กันเลยนะครับ แจกฟรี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 ทุกคนกันด้วยรถเขียวเขียวครับ X Max เลยครับ Free Fire X Max นะครับ เหมือนรถซุปเปอร์คาร์ครับ ที่เดือนก่อนสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วที่แจกรถซุปเปอร์คาร์สีส้มครับ ผมไม่มียังผมไม่มีเทียเป็นสีส้มครับ ไม่ต้องเติมเพชรเลยครับเก้าสิบเก้าเพชร นะฮะเก้าสิบเก้าเพชรเลยเติม มันสามารถรับไม่ได้ครับแต่ไม่ต้องเติมเพชรมันสามารถรับไม่ได้ครับ แต่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องเติมเพชรสีนี้คือเพิ่ม จะไปแจกโทเค็นนะครับโทเค็น
ไปดูคลิป EP สอง
เรียบร้อยกับรถครับผู้ชมเป็นเสียงรถเป็นสีม่วงกระดักไหนครับบอกสาม สองหนึ่ง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดาชแนลตักเองนะครับตอนนี้มี โทเค็นสามโทเค็นนั่นเองครับรับรถฟรีๆไปเลย ไปดูสิดู เออเดี๋ยวมีโทเค็น โทเค็นกูสามลูกนั่นเองครับ ตอนนี้จะแจก skin ปืน ฟรีๆไปเลยอ่ะสิบสิบแรกสิบอัน รถนี่นี่รถรถแม็กอาร์เรนรับไปเลยเรียบร้อยกับรถ แม็กอาร์เรนสีเขียวครับไปดู โคตรสวยเลยครับเดี๋ยวลองขับไปดูเล่นจอจะได้เราลองไปเล่นจอจะได้ดู ไปลุย สองหนึ่ง โอ้ my god อย่าตามอย่าตาม ไปเอารถเองไป ฟังเสียงครับ เอ้ยมีคนขับรถ เอ้ยนี่เป็นเสียงรบกวน เสียงรบกวนเสียงรบกวน คนมัน ชอบมากคันนี้ ชอบมาก คันไหน ชอบคันไหนดี เดี๋ยวให้มันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวให้มันไปก่อน เอ้ยไปก็ได้ไปก็ได้ เอา ชน <laughs> อ่าจน เอ้ยมันขโมย เอ้ยมันขโมยเอายืมรถมา เดี๋ยวเอาล็อกก่อนก่อนตัวเด็ดที่หมาย ขอหน่อยขอหน่อย เดี๋ยวฟังเรือจะรถดูครับ สวยมากสวยมาก ก็สวยสวยสวย เฮ้ย เฮ้ยสีส้มไอ้บ้า กันไหนสีกันน่ะ ไอ้เหี้ย ผมมีแล้วผมไม่มีเลยสีส้มสีส้มคันนี้ไม่มีเลย โอเคครับประมาณนี้นะครับผมขออนุญาตเดี๋ยวผมไปด้านกง เซิร์ฟไอ้นุก่อน